ที่บอกว่าวันนี้ผมไลฟ์ว่าครบ3ปีมาตั้งแต่ต้นเดือนละ ตอนแรกจะไลฟ์เนี่ยต้นเดือนละรู้สึกว่ายังขี้เกียจ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมกันที่ สมมติว่าเราจะทำปุ๊บถ้ามันไม่สำคัญมากคอบัตรนะเมื่อก่อนนะถ้ามาแบบปุ๊บ เป็นคนที่ แบบต้องทำอ่ะจะต้องตามนี้แหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เลยเครียดตอนนี้คือ ถ้าอยากทำ ก็ทำ ตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวตอนวันที่ครบ3ปีปุ๊บจะต้องทำเลย พอถึงมาปุ๊บรู้สึกว่า มันไม่อยากอารมณ์ไม่อยาก ก็เลยไม่ทำ ตอนรอมา2อาทิตย์ก็เลย วันนี้ก็ไม่เตรียมตัวเลยวันนี้ก็แบบเฮ้ยโอเค นี่ก็อยากทำก็ทำเลยครับ ผมเลยนั่งคิดว่า ตอนผมก่อนเป็นเนี่ย ผม นิสัยคือนิสัยคนที่ชอบทำอะไรแบบเขาเรียกว่าคนเยอะคนเยอะแยะ นึกออกไหมครับผมเนี่ยเป็นคนที่นิสัยแบบ เรียกว่าเยอะแยะคนแบบชอบ พลังงานเยอะแบบไม่หยุดทำอะไรด้วยเอง ทำไม่หยุดทำนั่นนี้คิดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คิดอะไรก็แบบว่าต้องทำมันแบบให้มันสมบูรณ์ที่สุด เรียกเป็นคนแบบ สมบูรณ์แบบ เลยพยายามคิด อาจจะเพราะเรื่องว่า เส้นทางชีวิตเราเนี่ยเป็นสไตล์ที่เราอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เนาะเป็นหลัก เราใช้ชีวิตมาตั้งแต่เริ่มทำงานเนี่ยก็ ใช้ชีวิตด้วยตัวเองมาเป็นหลักเนาะก็เลยต้องสู้ดิ้นรนต่างๆเหมือนเพื่อนหลายคนเนี่ยเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยก็เป็น นิสัยเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาต่อโลกนี้เหมือนกัน ครับในช่วงแรกเนี่ยที่ป่วยเนี่ยเพราะว่า พื้นฐานคือนิสัยเรางี้ครับ และช่วงแรกเนี่ยคือผมก็ทำชีพแบบ ทำชีพทั่วไปตามบริษัททำงานเนี่ยเป็นหัวหน้า maintenance เนาะ ทำพวก safety ในโรงงานต่างๆ จน ช่วงสุดท้ายเนี่ยผมเริ่มทำงานแบบเป็นฟรีแลนซ์ในการที่เป็นทีมที่ปรึกษาในโรงงานต่างๆเนาะเป็นลูกทีมเขาเนาะ แล้วดีช่วงนั้นน่ะมันก็มีโควิดมา ไวรัสโคโรนาครับ ก็ ร่วงหมดเลยก็คือว่าเราเข้าโรงงานไม่ได้เนาะ เข้าโรงงานไม่ได้แล้วก็ ผมก็เลยทำงานเกษตรคือทำฟาร์มเห็ดเนาะ งานใช้แรงครับ พอโควิดมันมาเนี่ยครับ แล้วก็ แฟนเราที่ทำงานเนี่ยก็ ต้องออกจากงาน ครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยผมก็ เปลี่ยนสายงานแบบเปลี่ยนอาชีพอะไปทำเกษตร ทำฟาร์มเล็กๆอะไรเงี้ยกับคนที่รู้จักกันเนาะเราไป ลองทำฟาร์มทำเกษตรนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็ทำก็ใช้แรงเยอะ เลยมีหลายอย่างคือ1นิสัยด้วยแหละนิสัยแล้วแบบ มันเยอะแยะ เราวิสัยเยอะแยะอยู่แล้ว แล้วก็เราทำงานที่แบบ ทำงานที่เกษตรอีก ใช้แรงด้วย ซึ่งพอเราทำงานที่ในช่วงที่มีไวรัสโคโรนาเนาะ แฟนก็จากงาน แล้วก็รายได้หลักก็ไม่มี เราทำเกษตรเป็นหลัก เลยกลายว่าความกดดันเนี่ยในชีวิตเนี่ยก็เลยเป็น มีเยอะครับ นะ เราเครียดเนี่ยพอเราโควิดเนี่ย งานไม่มีก็ทำเกษตร ทำเกษตรก็ใช้แรง งานใช้แรงต่างๆนี้ ผมก็ทำไปมันก็เครียดสะสม ความหมายคือว่าบางทีเนี่ยผมจะบอกก็คือว่าบางทีพวกเราเนี่ยลองดูตัวเอง ถ้าคนที่ยังไม่เป็นนะ หรือว่าคนที่เป็นแล้วเนี่ย เป็นแล้วก็ตามเนี่ยก็ต้องพยายามดูตัวเองว่า เฮ้ย ตอนนี้เราอ่ะมันเครียดไหม ว่าบางทีเราคิดว่าเราไม่เครียด แต่ว่าจริงแล้วเราอาจจะเครียดได้ครับ เราเครียดจุดเริ่มคือเราเครียด เครียดสะสม เครียดต่างๆที่มันไม่ได้ทำไม่รู้ตัวคิดว่าเราโอเค จริงแล้วเรา ไม่โอเค เนาะเลยเครียด เครียดเสร็จปุ๊บก็สะสมในร่างกาย พอเราเครียดเนี่ยสมองเราเนี่ย มันก็จะคิดว่าเข้าโหมดฉุกเฉิน คือสมองมันมีโหมดนึงคือ เวลาเจอเรื่องอะไรที่มันตกใจเนี่ยปุ๊บมันจะเข้าโหมดเฮ้ยต้องสู้หรือว่าจะหนี แต่สู้และหนี ซึ่งโหมดพวกนี้มันโหมดที่เขาสร้างมาให้เราเนี่ย มีแค่บางครั้งบางคราว เพื่อเราเนี่ยมีชีวิตต่อไปได้เนาะแต่ว่าพอเครียดเนี่ย จากโหมดชั่วคราวเนี่ยมันจะเป็นโหมดถาวร โหมดที่มันจะเครียดตลอดเวลาสมองก็ คิดว่าเราต้องสู้และหนีตลอดเวลาก็สงสัยมีที่ไม่ดีออกมาเนาะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเส้นเลือดเนาะ ผมเนี่ยคือเครียดแล้วก็ พักผ่อนไม่เพียงพอด้วย ผมเนี่ยสะสมหลายเรื่องเลย เครียดพักผ่อนไม่พอทำเกษตรเนี่ยผมทำตื่นแต่ตีสี่ ตื่นตีสี่ครับตอนที่สี่ไปฟาร์มเสร็จทำตั้งแต่เช้าเลย เสร็จถึงเย็น แล้วกลับไปนอน เราคิดว่านอนพอนอน4 ทุ่มตื่นที่สี่ ถ้านับชั่วโมงเนี่ยมันพอแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย เวลาที่เราตื่นเนี่ยเราทำงานเยอะเยอะมากจนจริงแล้วอ่ะ ชั่วโมงที่นอนเนี่ยมันไม่พอ เนาะแล้วก็การกินด้วยผมนอนดึกตื่นเช้าก็เลยง่วง ง่วงเลยกินกาแฟ แล้วผมกินแบบไม่ใช่แค่กาแฟแบบกาแฟดำไม่ใส่น้ำผมซัดเต็มที่เลยคาปูชิโน่ M110 อะไรเงี้ยกินเยอะมากกินบ่อยกินทุกวันเลยครับ ผมก็เป็นกรรมพันธุ์นะครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ยสายคุณพ่อสายพ่อเนี่ย เป็นโรคเส้นเลือดเนี่ยเยอะหลายคนครับ กรรมพันธุ์